สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆซีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ในช่อง channel ของเพชรยนต์รถมือสองครับ ท่านใดนะครับสนใจรถนะครับ แบบว่าสไตล์ผู้บริหารนะครับ วันนี้นะครับมีมาให้ FC ทุกท่านได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องทางของเราด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับข้างด้านหลังผมนะครับ HONDA CIVIC FC นะลูกค้า EL ตัวท็อปนะครับ รถปี2018 บอกเลยว่าเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆตอนนี้ แถมราคาลูกค้าไม่ต้องดาวน์เป็นแสนนะครับ มาขับกลับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าออปชันของเขาเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยซึ่ง Civic เนี่ยจะให้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับอยู่ในโคมเดียวกันเลยค่อนข้างสวยมาก แล้วก็มีไฟ daytime running นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ในโคมเดียวกันให้มาเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่ให้ออปชันมา full เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วโครเมียมให้มาเรียบร้อยพร้อมโลโก้ของ Honda เห็นเด่นชัดเลยนะครับ คิ้วตัดโครเมียมสวยๆเลยคันนี้ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ให้เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไฟ daytime running อยู่ในโคมเดียวกัน คือเวลาขับไปเนี่ยตัว daytime running เนี่ยมันจะโชว์นะครับ ต่อให้เราไม่เปิดไฟก็ช่างค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆในการขับเคลื่อนตอนคืนนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะลูกค้าค่อนข้างสวยงามเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยนะครับไทย FC ท่านใดสนใจและกำลังมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เริ่มต้นด้านข้างด้านนี้นะครับ ดูช่วงรอยต่อของรถนะลูกค้า นี่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ รถรับประกันให้ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เล่มชำรุดสูญหายไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ยางเนี่ยลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่นะลูกค้า ยางปี 2022 นะครับ ดู ยางปี 2022 นะครับ ให้มาเรียบร้อย แม็ก2สีปัดเงาให้เรียบร้อย คืออันนี้คือชุดเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ โช้คเดิมนะครับ Civic เนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรก็หล่ออยู่แล้วนะครับ ดูโช้คเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นไงโช้คเดิมโรงงานเห็นกันนะครับ เพราะว่าทรงเขาจะเป็นทรงสปอร์ตหน่อย โอเค ยางนี่เป็นยางปี 2022 นะครับ กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น daytime running นะลูกค้า คิ้วกันสาดมีมาให้เดิมโรงงานนะครับ คิ้วกันสาดมีมาให้เดิมโรงงาน มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ซึ่งทำให้ตัดกับสีรถนะครับ กระจกเดิม Honda นะครับ กระจกเดิม Honda คือรถคันนี้ไม่มีการถูกเปลี่ยนกระจกมานะลูกค้าผมย้ำได้เลยนะครับ ว่ากระจกเดิม Honda ทั้งหมดนะครับที่โชว์อยู่รถของเราเนี่ยคัดสรรคุณภาพเกรด A ให้พี่ FC ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ อย่างมือจับเป็นโครเมียมนะครับตัวเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงรอยต่อรอยห่างของรถนะครับค่อนข้างสวยงามละเอียดนะครับรถไม่มีการกลับสีมาลูกค้าดูไล่เฉดสีได้เลยว่าสีเดิมโรงงานแบบนี้แท้ๆเลยนะครับ มือจับโครเมียมเหมือนกันตรงนี้ยางปี 2022 ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นนะครับไม่มีว่าข้างหน้า 18 ข้างหลัง 20 ตรง 19 ไม่มีครับ 22 ก็ 22 ทั้งเส้น 20 ก็ 20 ทั้งเส้น นี่คือของเรานะครับแม็ก2สีปัดเงาแม็กคือไม่มีแทบไม่มีรอยถลอกเลยค่อนข้างสวยงาม ไฟท้ายนะครับ โชว์เป็นแบบนี้เลยเหลี่ยม คือรถ Civic เนี่ยเป็นรถที่ทรงสปอร์ตนะครับบอกเลยว่าท่านใดได้ขับขี่เนี่ยจะรู้สึก สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์พี่ๆอย่างแน่นอนเพราะว่าเวลาขับขี่ถนนเนี่ยผมบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวเดินทางไกลๆเนี่ย เจ๋งเป้งเลยนะครับ ด้านไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับ ผมพร้อมตัวหนังสือของ Civic ตรงนี้นะครับให้มาเรียบร้อยเช่นเดิมนะครับ สิ่งที่พิเศษของรุ่นปี 18 เนี่ยคือจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะลูกค้า มีเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุดนะครับ ดูนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาเต็มแน่นอนสำหรับปีนี้ ส่วนที่เก็บสัมภาระเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ลองดูได้เลย ภายในค่อนข้างกว้างนะลูกค้า ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ประมาณ 2-3 ลูกสบายๆเลยนะครับ แล้วดูนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ รถไม่เคยปุไม่เคยแกะไม่เคยแงะมาอย่างแน่นอนนะครับ ให้ดูได้เลย สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไล่กันดูดูนะครับ นี่ผมเปิดชุดยางอะไหล่ให้ดู ชุดยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะลูกค้า ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ ส่วนรถคันนี้ยางอะไหล่อะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกเอ้ยตีเปิดมาทำไมถึงไม่มียางอะไหล่ให้ คือเราถอดไปเก็บสภาพให้นะครับวันนี้ลูกค้ารับจริงไม่ได้ไปสภาพนี้แน่นอนเดี๋ยวผมใส่ไปให้นะครับ รับรองได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ ดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับว่ารถโดนชนท้ายมาหรือเปล่าสังเกตดูดีๆนะลูกค้าเม็ดอาร์คตรงนี้เนี่ยคือจะต้องเดิมโรงงานแบบนี้ อันนี้คือเดิมโรงงานนะครับ ให้ดูดีๆนะครับสองฝั่งเนี่ยต้องเหมือนกัน ยา เห็นไหมครับซีลก็ต้องซีลทางมะพร้าวเหมือนกันดูนะครับ อันนี้คือรถเดิมโรงงานนะครับรถรับประกันอย่างที่ผมบอกไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรงนั้นนะลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ต่อมานะครับไล่มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ยางปี 2022 แม็กเดิมโรงงานช่วงรอยต่อของรถค่อนข้างแนบสนิท ไม่มีช่วงรอยห่างให้เห็นเลยนะครับ ดูมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ คิ้วกันสาดนี่ก็คือเดิมโรงงานแท้ๆของซีวิคแบบนี้เลยนะครับ รถเป็นรถมือเดียวนะลูกค้าป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับภายในนะครับสำหรับ EL ตัว 18เนี่ยให้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าเบาะหนังสีเบจนั่นเอง คือเบาะเขาเนี่ยค่อนข้างสะอาดลูกค้าดูดีๆนะแทบจะไม่มีรอยปะรอยเปื้อนรอยเย็บให้เห็นเลยนะครับ นั่งด้านในเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดู ลูกค้าต้องจินตนาการเล่นๆนะนี่ ผมนะครับสูง 180 หนักประมาณ 80 โล ผมว่าผมนั่งสบายนะ อ่ะต่อให้นั่งเนี่ยเห็นปะสบายครับขายืดได้ คือยืดได้ระยะพอดีนะครับ สมรรถนะในการนั่งเนี่ยคือต้องยอมรับว่าคือเป็นรถทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่งอีกคนนึงอีกสองคนก็ค่อนข้างสบายเวลาเดินทางไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่สำคัญคือให้ดูเดี๋ยวตากล้องให้ดู อันนี้หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะลูกค้าจะมีรอยแต้ม mark สีแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เอามาแต้มเองนะพี่ อันนี้คือแต้มเดิมจากโรงงานเลยให้เห็นกันชัดๆเลย ชุดเม็ดอาร์คนะครับ ดูไล่ขอบประตูมานะครับ เรามีให้ลูกค้าเช็คที่มาที่ไปของรถได้เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าออกรถกับทางเราไปแล้วนะครับ รถจะเคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ผมบอกเลยว่าไม่มีตรงนั้นอย่างแน่นอนนะครับ สบายใจได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวภายในนะครับของตัวคนขับนะครับให้ออปชันอะไรกันมาบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ สำหรับภายในของตัว 18 EL ตัวท็อปเนี่ย EL เนี่ยซึ่งต่างกับตัว E ตรงที่ว่า ดูนะครับ ไล่มาเลยขอบประตูนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันตรงที่ว่า เบาะพับไฟฟ้านะครับ หน้าจอระบบ cruise control แล้วก็กล้องถอยนะครับ ตัว E จะไม่มีมาให้ซึ่ง EL มีมาให้นะครับ นี่คือภายในเนี่ยค่อนข้างหรูนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกัน แต่ว่าจะตัดตรงนี้สีดำเห็นไหมครับ ออกแบบมาให้มันตัดกันแล้วก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ รถจะแทบใช้งานมาไม่เยอะนะลูกค้ารถปี 18 วิ่งไปแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่ผมเข้าไปนั่งให้ดูปึ๊บ พวงมาลัยเนี่ยเราปรับ สูงต่ำได้นะลูกค้าก็เอาแล้วแต่ที่ตัวเองถนัดนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด เกียร์ low เกียร์สปอร์ตเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R เกียร์ P นะครับ ก็ตามตำแหน่งตามระยะทางที่ใช้งานนะครับถือว่าโอเค จอก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ push start มีมาให้เรียบร้อย ระบบ cruise control มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อย นี่คือ EL ตัวท็อปนะลูกค้า บอกเลยว่าได้ออปชั่นแน่นๆจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ขอโทษนะครับ ให้ผมสตาร์ทให้ดู ค่อนข้างนิ่มนะครับ แอร์เย็นเพลงดังนะครับ ลูกค้าบอกได้เลยว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตปิด ตัววิทยุนะครับ เพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนาะเราจะไม่ดีนะครับ นี่นะครับก็คือภายในแอร์เย็นเพลงดังทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะลูกค้าเลขไมล์ให้ดูรถปี 18 เลขไมล์130,000 โลเท่านั้นนะครับ ผมถือว่าไม่เยอะนะลูกค้า ถัวเฉลี่ยตกแล้วปีหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าโลครับ ก็ถือว่า cover นะครับรถคันนี้เข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดเวลานะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในช่วงของห้องเครื่อง เดี๋ยวให้ตากล้องดู เห็นไหมครับลูกค้า หัวน็อตตรงนี้ตี๋ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ จะต้องมีขีดตรงนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ นี่คือหัวน็อตขีดเดิมจากโรงงานก็คือว่าโอเค สภาพกริบ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะ ก่อนที่จะให้ดูห้องเครื่อง ว่าเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะครับ ว่าห้องเครื่องของเราเนี่ยให้อะไรมาบ้าง สภาพภายในเนี่ยของห้องเครื่องเนี่ยกริบขนาดไหนนะครับ ปึ๊บ เข้ามาดูตรงหัวน็อตนะครับ ตรงฝากระโปรงก่อนเลย นี่คือหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมโรงงานนี้มันคือไม่มีการถูกไขถูกแงะเห็นไหมครับ ไม่มีการถูกหมุนมาอย่างแน่นอนครับ ไล่มาชุดเม็ดอาร์คซุ้มโช้คแบบนี้นะครับ สวยๆเลยเรียงเดิมจากโรงงานแบบนี้ จุดแต้ม mark สีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับลูกค้าย้ำนะครับว่าสีเราไม่ได้มีการมาแต้มเอง mark เองไม่มีแน่นอน ชุดคำเตือนอะไรอย่างนี้คือสติกเกอร์พวกนี้จะเดิมจากโรงงานลูกค้าสังเกตดูดีนะครับสติกเกอร์พวกนี้เดิมโรงงานนะครับ เครื่องเดิม Honda ครับ 1.8 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆสภาพชีวิตแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกติ ไม่มีการแบบว่าใช้ไปแล้วยังเอาออกไปแล้วใช้งานไม่ได้รถเครื่องสั่น ควันขึ้นน้ำมันเยิ้มไม่มีแน่นอนครับตัดปัญหาเรื่องนั้นทิ้งไปได้เลยลูกค้า ดูนะครับไล่สองฝั่งต้องเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับชุดคานค่อนข้างสวยสะอาดสะอ้านนะครับรถ น็อตนะครับฝากระโปรงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีนี่ให้ดู เดิมมันจิกให้ตากล้องซูมเข้ามาดู คือจิกเนี่ยต้องเป็นรอยเล็บเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางเดิมจากโรงงานเนี่ยเวลาเราจิกไปเนี่ย อันนี้บ่งบอกให้คุณถึงคุณภาพว่ารถเดิมแน่นอนจากโรงงานสภาพแบบนี้นะครับเอาละครับหากท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ของดีมีมาไม่เยอะนะครับ ลูกค้าทุกท่าน HONDA CIVIC FC นะครับ 1.8 EL รถปี 2018 นะครับ ราคาเสนอขายที่ 675,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากไปนะครับ อย่าลืมนะครับตี๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องทางของเราด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไป ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ขอแค่ไว้ใจกับทางเพชรยนต์ครับ วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนสำหรับ Civic คันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตี๋จะมารีวิวเป็นคันไหน กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ